ทุกคนเราออกมาซื้อยาเนี่ยค่ะไมคาร์บอนท้องเสียทุกคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเกิดอะไรขึ้น เราเจอ art street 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 art นี่ค่ะ สวยมากกลางวันเดี๋ยวจะมาถ่ายนี่ค่ำแล้วฮะฮะที่สองทุ่มครึ่งแล้ว เนี่ยสวยมากว้าเหยียบอะไรอ่ะเหยียบเหยียบถุงอะไร เหยียบตกใจหมดเลยทุกคนพอเหยียบแล้วมันนิ่มๆฮะนี่ถนนพลพิชัย นะฮะออกมาซื้อเซเว่นฮะมาซื้อยาแก้ท้องเสีย เมื่อเช้าเราไปกินอาหารเช้า ร้านหนึ่งที่น่ารักมากริมคลองที่ว่านะใครไปตาม อี พี เราก็ไม่รู้ว่าเอออาจจะไปโดนอะไรเข้าแล้วก็อาหารอาจจะเป็นพิษฮะตอนเช้าก็มีอารมณ์แบบคลื่นไส้ออกไปข้างนอกก็ไปไปนู่นไปนี่ไปถ่ายอะไรเงี้ยฮะทุกคนถ่ายคลิปอะไรเงี้ยฮะมันก็ยังไม่เสียเต็มเต็มสักทีหนึ่งแต่มันก็รู้สึกเหมือนจะอ้วกเนาะแต่ก็ไหวฮะยังไหวอยู่ถือว่าเบาๆก็นึกว่าเดี๋ยวก็คงดีขึ้น นี่ลาดอุทิศซอยห้าจริงๆตรงนี้เป็นถนนพลพิชัยมันทะลุนู่นได้หาลาดอุทิศตรงนู้นทุกคนทะลุไปตรงนู้นเลยเอาเป็นว่าใครจะมาแก้วรีสอร์ทเนี่ยเข้าทั้งลาดอุทิศก็ได้หรือว่าจะเป็นเข้าทางพลพิชัยตรงนี้ตรงทางสามแยกพลพิชัยแล้วเดินมาเรื่อยๆๆๆๆแต่ถ้าเดินตรงไปข้างหน้าเนี้ย ก็จะเป็นมหาลัยหาดใหญ่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แต่ระวังนะเราชอบเดินถนนแบบนี้รถจะชนเอาเราเคยเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมที่หลังสวนนะฮะ นะฮะเราเราเดินอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็รถก็มาชิดซ้ายของเขาอะนะฮะมันขับมาจะชนเลยนะทุกคนแล้วถ้าเกิดเราเดินอย่างเงี้ยหันหลังให้ใช่ไหม เลนเดียวกับรถอ่ะเนี่ยถ้าเกิดมันขับมาแรงๆแบบเนี้ยเห็นไหมนี่นี่ แล้วเราเดินแบบเนี้ยมันมามันไม่เห็นนะ ขนาดเราเดินฝั่งนู้นที่หลังสวนนะฮะ มันยังขับ หักพวงมาลัยจะมาชนเราเลยทุกคนเดี๋ยวนี้มันดวงชะตาอย่าทำเป็นเล่นนะเออต้องมีสติ